มันก็พูดยากพอดีเบตกันไปแล้วเนี่ยการที่พระเกษมจะยอมรับว่าตัวเองแพ้นะ
ฉันไม่ได้พูดถึงเรื่องแพ้ชนะแต่รู้หลักการและเหตุผลเราไม่ได้ดีเบตกันโดยไร้สาระแต่เราต้องจะเอาคนกลางมาแล้วตั้งกันคนละกี่ปัญหา
ในหลักคิดนะ ครับ ครับ ครับ
แล้วตอบกันคนละทีว่าหนึ่งในหนึ่งปัญหาข้อที่หนึ่งเนี่ยท่านตอบว่ายังไงทางนี้ตอบว่ายังไงแล้วหลักการมันว่าอย่างไร
ครับ ครับ แล้วก็ให้ชาวพุทธฟังแล้วก็
ตัดสินกันเอง
ตัดสินกันเองนะฮะ
อืม
เมื่อวานสิครับพระพรหมสุธีนะฮะเจ้าคณะภาคสิบสองผู้ช่วยเจ้าวาดวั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 ดสระเกศนะฮะ
อืม อืม
แล้วก็เป็นหนึ่งในมหาเถรสมาคมด้วย
อืม
พระพรหมสุธีก็ออกมาพูดถึงเรื่อง
พระพรหมสุธีนี่คือใคร
หลวงปู่
ท่านท่านเนาะท่านสนออาจารย์สนอนะป่ะ
ผมไม่แน่ใจเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดวัดสระเกศ
อืม อ่าโอเค
เป็นเจ้าคณะภาคสิบสอง
อยู่แถวแถวแปดริ้วใช่ไหมภาคสิบสอง
เอ่อน่าจะใช่น่าจะใช่แล้วก็ก็เคยเข้าไปเคลียร์ปัญหาที่วัดโสธรพักหนึ่ง
เออ เข้าใจละ นั่นแสดงว่าใช่ละ
แล้วก็แล้วก็เป็นมือไม้ของของสมเด็จเกี่ยวนั่นแหละ
เออฉันเข้าใจละ
นะฮะ พระพรหมสุธีเนี่ย ได้ออกมาบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่าง หลวงปู่กับหลวงเฮียเนี่ย
อืม
ไม่ใช่เรื่องของการสนทนาธรรมแต่เป็นเรื่องของการ กล่าวหาท้ากันไปท้ากันมา ดังนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องอ่ะ ถ้ามหาเถรสมาคมอย่างพระพรหมสุธีมาพูดอย่างนี้สังคมก็สับสนกันไปเลย
อยากจะบอกพระพรหมสุธีกลับไปว่าไปจัดการกับ ลูกน้องท่านที่กระบวนการรถหรูเถอะ
ลูกน้องท่าน
อืมเป็นฐานานุกรมของท่านเป็นพระครูประหลัดของท่านที่จัดการเรื่องรถหรูลักลอบเอารถหรูเข้าประเทศเถอะอย่ามาวุ่นวายกับไอ้เรื่องที่คุยธรรมะนี่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว ผมไม่ได้อยากรู้ด้วยญาณนะผมอยากรู้ด้วยปูมข่าวที่มีอยู่ในมือผมนะฮะ
อืม เออ
ฟันธงตรงประเด็น
นั่นกับลูกน้องของ
หลวงพี่น้ำฝน
เออนั่นแหละลูกน้องของเขา
วัดไผ่ล้อม
เออนั่นแหละไปทำเรื่องนั้นเถอะ
นั่นเป็นนั่นนั่น
นั่นนะมันไม่ใช่ทำ
นั่นเป็นเด็กในสายพระพรหมสุธีเหรอฮะ
ใช่ลูกรักเลยละ
อ๋อลูกรักของพระพรหมสุธีเลยเหรอฮะ
เออนั่นแหละไปจัดการเถอะ
ที่ดี เอสไอ ไปตรวจรถจากัวที่จดประกอบผิดกฎหมายเนี่ยนะ
นั่นแหละ
เหรอฮะ
อืมไปบอกพระพรหมสุธีฉันเรียกเฮียหนอ
อ่าฮะฮะ
ฉันเรียกเฮียหนอว่าเฮียหนอนะไปจัดการกับลูกน้องท่านเถอะ
อ๋อเหรอฮะ อืม
อย่ามาวุ่นวายอะไรกับหลักธรรมและวินัยที่เรากำลังทำกันอยู่เลย
ครับ
ไอ้นั่นน่ะชัดเจนเลยภิกษุพึงเอ่อภิสุพาพาสินค้าเคลื่อนหนีออกจากที่หนึ่งไปสู่ที่หนึ่ง
ครับ ครับ
ในปราชิกข้อว่าด้วยลักทรัพย์อวหารว่าด้วยตบัดสัตว์
ครับ
เปลี่ยนสินค้าให้ลดลงดูราคาน้อยเพื่อจะข้ามภาษีเป็นอาบัติปราชิก
ครับ ครับ โอ้
ไปบอกเฮียหนอไปจัดการกับลูกน้องตัวเองเถอะอย่ามาวุ่นวายอะไรกับฉันเลยเพราะฉันเป็นคนไม่มีต้นทุน
ครับ
อืม
เฮียเนาะหรือพระพรหมสุธีต้นทุนสูงกว่าเพราะเป็นกรรมการมหาเถระด้วย
นั่น นั่นแหละ กรรมการมหาเถรทำผิดไม่ได้เหรอ
พี่ตาย
อ้าวกรรมการมหาเถรก็มีรถหรูตั้งหลายคัน
ประกอบจดประกอบหรือหรือหรือไม่ก็ก็ยังไม่ทราบนะแต่เชื่อว่าตรวจแล้วเจอ
ยังไม่รู้เลย ก็ข่าว อ่านั่นสิแล้ว นี่ไงคือที่ฉันไม่โกนคิ้วเนี่ยก็เพราะความเน่าของพวกนี้แหละ
อืมอ๋อได้เพิ่งผมเพิ่งสังเกตนะหลวงปู่
อืม
หลวงปู่ไม่โกนคิ้วเพราะ
ความเน่าของพวกนี้แหละ
อืม
ไม่ได้ผิดพระวินัยเลยนะ เพราะว่าพระวินัยกำหนดไว้ว่าปลงหนวดปลงผมโกนหนวด
เท่านั้น
เท่านั้น
ไม่ได้พูดถึงคิ้ว
ไม่ได้พูดถึงคิ้วและคิ้วที่โกนกันในประเทศไทยก็เพราะว่าสมัยอยุธยาพระพม่าไอ้คนพม่าปลอมมาเป็นพระ
ครับ
พม่าไม่โกนคิ้วนี่
อ๋อพระพม่าไม่โกนคิ้ว
เออสมัยนั้นอยุธยาก็ยังไม่โกนคิ้ว แต่พระวรรณรัตน์วัดป่าแก้วทรงทราบเข้าท่านทราบเข้าก็รู้ว่าไส้ศึกมันปลอมมาเป็นพระก็เลยแอบสั่งพระไทยโกนคิ้วให้หมด
อ๋อ เป็นการจำแนกกลุ่ม
เออก็เลยได้รู้ว่าใครเป็นข้าศึกเป็นไส้ศึก
อืม อ๋อ
เลยโกนกันมาตั้งแต่สมัยนั้นเนี่ยไม่มีที่มาที่ไปในพระธรรมวินัยก็เราก็ถือว่าเป็นธรรมเนียมปฏิบัติยอมรับกติกาของสงฆ์ในระดับต้น
อืม อืม อือหือ
ถือว่าให้ความเคารพแต่เมื่อไม่มีคุณธรรมอะไรเคารพอะไร
ครับ
ก็ลูกน้องตัวเองยังทำผิดแล้วยังไม่ไปจัดการแล้วจะมาวุ่นวายอะไร
ฟัง
อยากคุยกับเฮียหนอ
ฟังดูมันวังเวงในฐานะชาวพุทธวังเวงนะฮะ
วังเวงอะไร
เอ่อเวลาเหลียวซ้ายแลขวานี่เราก็คาดหวังว่ามหาเถรสมาคมจะเป็นองค์กรนำเป็นองค์กรนำในการที่จะจัดระเบียบและก็จัดการกับปัญหาในสังคมสงฆ์
เป็นที่พึ่ง อืม
เพราะว่าสำนักงานพระพุทธเนี่ยฆราวาสไม่กล้าไปยุ่งกับพระอยู่แล้วล่ะก็มีแต่พระด้วยกันเองก็คือมหาเถรสมาคม
คุณ
มันเกิดอะไรขึ้น
ถ้ามันพึ่งได้อย่างนั้นฉันคงไม่ต้องลุกขึ้นมานี่หรอก
เออมันก็จริงนะ
ถ้ามันพึ่งได้อย่างนี้ฉันคงไม่ต้องเปลืองตัวขนาดนี้หรอก
ไม่งั้น เพราะหลวงปู่นี่เปลืองตัวเกือบทุกเรื่องเลยนะเนี่ย
ใช่ถ้าพึ่งได้คงไม่ไม่ไม่ต้องคือถ้ามีสำนึกจริงเนี่ย
ครับ
ไอ้คำว่าปราชิกที่อยู่ในนี้เนี่ยที่เขียนไว้ว่าข้าพเจ้าเป็นผู้จบพรหมจรรย์แล้ว
ครับ
ชาติที่สิ้นแล้วความรู้ทั้งหลายจบสิ้นแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
เขียนประกาศโฆษณากันไปรอบประเทศเนี่ย
ครับ
คงไม่ต้องลอยนวลหลอกเขากินถึงวันนี้หรอก
อืม
ถ้าพึ่งได้อ่ะ
ถ้าพึ่งได้นะฮะ
อืม เพราะฉะนั้นจะหวังพึ่งอะไรกับคนพวกนี้
พูดถึงรถรถหรูจริงหรือไม่ครับว่าเดี๋ยวนี้พระเนี่ยชั้นผู้ใหญ่เนี่ยคล้ายๆกับตำรวจไปแล้วตำรวจนี่พอจบจากในร้อยมานะฮะหนึ่งดาวสองดาวสามดาวมีมีช่อมงกุฎช่อเชยพฤกษ์เนี่ย
อืม
เเขาจะต้องเปลี่ยนรถจากรถญี่ปุ่นมาเป็นรถเบนซ์รถอะไรเงี้ยเขาจะตามยศ
อืม อ๋อไม่ทราบ
เขาบอกพระเนี่ยพระชั้นสมเด็จเนี่ยต้องมีเบนซ์
ถ้าไม่มีไม่ใช่สมเด็จ
ถูก
เป็นเสด็จไปเลยเป็นผสมเสร็จ
ไม่ ผมไม่ทราบ มีข้อมีมีมีคนตั้งข้อสังเกตนะ
ไม่รู้ฉันไม่ทราบ
และเห็นบอกว่า
เพราะฉันไม่เคยคิด
เบนซ์มีคนถวาย
ก็ทุกอย่างก็คนถวายทั้งนั้นสตางค์ที่ไปซื้อเบนซ์ก็คนถวาย
อืมอืม
ไปทำอะไรมาได้เองแล้ว
อืม
ออกจากท้องพ่อท้องแม่มามาบวชเป็นพระก็มาแต่ตัวเปล่าไอ้เงินทองที่เขาให้ก็เขาก็ถวาย
สรุปก็คือว่าพระพรหมสุธีควรไปจัดการกับพระ
อืม
คนโปรด
ที่รถหรูนั่นน่ะไอ้ที่ถอดรถที่เขาถวายมาเป็นชิ้นๆเออถอดมาเป็นชิ้นๆแล้วอ้างว่าใส่ลังมาแล้วมาประกอบเมื่อเขาจะถวายทำไมไม่เอาไปเป็นคัน
รถหรู หลวงพี่น้ำฝนวัดไผ่ล้อม
ถ้าไม่คิดจะช่อฉน
เอามาเป็นคันนี่กฎหมายไทยเขาห้ามนำเข้ารถใช้แล้วเขาไม่ให้นำเข้า
ไม่ให้นำเข้าแล้วภาษีมันเท่าไหร่ ห้ามาศกข้ามแดนปาราชิก
<laughs> ครับอืม นี่คิดว่าจะดีเบตเมื่อไหร่นะประมาณช่วง
อ๋อรอให้ฉันทำสองเรื่องนี้ให้จบก่อน
สองเรื่องคืออรหอย
อืม
กับกับกับหลวงพี่น้ำฝน
รถหรู ไม่ใช่ไม่ใช่ฉันไม่ได้ไปจ้องที่จะไปเล่นงานเขา
อ๋อโอเค พระรถหรูโอเคอรหอยนี่รู้ละ
เพราะรถหรูมีตั้งหลายคน
นอกเหนือจากหลวงหลวงพี่น้ำฝนแล้วมีใครฮะ
อ้าวไม่เคยได้ยินเหรอในมหาเถรก็มีตั้งหลายองค์
หลวงปู่เรียกมหาเถรเลยนะฮะผมเรียกมหาเถระ
เอา ภาษาพระเขาเรียกกันอย่างนี้
อ๋อก็เรียกมหาเถรนะ
อืม
อ๋อฮะ ผมนึกถึงตาเถรเนี่ย
แต่เฮียนี่เป็นศัพท์ใหม่
อ๋อฮะ
ให้เฉพาะบุคคลพิเศษ
อ๋อแล้วฮะ
อืม
ชนชั้นวรณัฐโดยเฉพาะเลยนะฮะ
ไม่รู้แต่แล้วแต่คิด
นะฮะ
ว่าก็บอกเฮียให้ไปจัดการกับลูกน้องตัวเองไปตรวจสอบตัวเองก่อน
ครับ ครับ ครับเรื่องพระรถหรูนี่หลวงปู่จะจะขับเคลื่อนอย่างไรครับ
ก็ ฉันกำลังจะรวบรวมข้อมูลให้ทนายรวบรวมข้อมูลและเก็บข้อมูลต่างๆตอนนี้ให้ทนายเขาเก็บข้อมูลเอาเป็นความลับไว้ก่อนแล้วกัน
ครับ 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 เมื่อได้ข้อมูลเมื่อได้หลักฐานเรียบร้อย
แต่ถ้าหากว่าฉัน ฉันตายไปแล้วคุณก็นึกว่า ฉันไปกับรถหรูด้วยแล้วกัน
<laughs> ประมาณนั้นเลยนะหลวงปู่
เอาประมาณนั้น
หลวงปู่ฮะ
เพราะว่าเขามีคำเตือนว่าระวังจะไม่แก่ตาย
อืมหมายถึงแม่ยกของอรหอย หรือพระรถหรูฮะ
ก็มาจากหลายทิศ
หลายที่เลยฮะ ผมแปลกใจที่อยู่ๆหลวงปู่ก็ลุกขึ้นมาบอกกับชาวพุทธ
มันไม่ใช่ลุกมันไม่ใช่ลุก
ครับ
ฉันเล่าประวัติให้ฉันฟังของฉันฟังหน่อยได้ไหม
ครับ ครับได้ครับ
มันเริ่มต้นมาจากสมัยก่อนที่ฉันเป็นเจ้าคณะปกครอง
ครับ
แล้วก็ไปสอบอธิกรณ์หลวงพ่อจังหวัดแต่งตั้งให้ฉันเป็นพระวินัยธรไปสอบอธิกรณ์เจ้าคณะตำบลตำบลหนึ่ง
ครับ อือฮึ
ในอำเภอบางเลน
อ๋อนครปฐม
แล้วก็ผู้หญิงสิบห้าคนมาฟ้องกับคนคนนี้ว่ามีปฏิสัมพันธ์กับเขา
ครับ
มีเพศสัมพันธ์กับเขา
ครับ
เราก็เรียกมาสอบต่อหน้าที่ประชุมสงฆ์ต่อหน้าที่จำเลยต่อหน้าโจทก์แล้วก็ฉันก็ตั้งตุลาการขึ้นมาห้าห้าองค์ก็คือมีเจ้าคณะอำเภอตำบลแล้วก็เจ้าอาวาสสามัญ
ครับ ครับ
แล้วก็มีฝ่ายฆราวาส
ครับ
นั่งอยู่ทั้งหมดนะพันกว่าคน
ครับ
สอบจนผู้หญิงสิบห้าคนเนี่ยถอนฟ้องหมดเพราะถามว่าเอาเคยเข้าห้องใช่ไหมไปเสพกามกันแล้วในห้องมีอะไรทิศเหนือมีอะไรทิศใต้มีอะไรไฟสีอะไรผ้าปูเตียงสีอะไรตอบไม่ได้เมื่อตอบไม่ได้ก็ต้องถอนฟ้อง
ครับ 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 ครับ
มันมีผู้หญิงคนหนึ่งที่นั่งอยู่ในที่นั้นที่ไม่เคยฟ้องมาก่อนเลยแต่เห็นวิธีซักของฉันเข้าเขาลุกขึ้นมาแล้วบอกว่าดิฉันขอฟ้อง
ครับ อือฮึ ครับ
เขาเป็นครู
ครับ
แรกๆก็โดนข่มขืนข่มขู่
ครับ
แล้วสุดท้ายก็ต้องจำยอมไป
อืม
เล่าได้หมดผ้าปูเตียงสีอะไรไฟสีอะไร
ตรงหมด
ตรงหมดแม้แต่ที่ตำหนิในร่มผ้ายาวใหญ่เท่าไหร่มันบอกได้หมด
ครับ โอ้โหครับ
ฉันเรียกจำเลยมาถาม
ครับ
จำเลยก็อึกอัก รับสารภาพ
ก็สึกไป
ไม่
ครับ
ไม่
ไม่เลยฮะ
มันมีทรทรแก๊กมาบอกลูกน้องฉันคนของฉัน
อืมครับ
การสอบเป็นโมฆะ
เอา มีพระที่ผู้ใหญ่กว่า
เออ
สายตรงสั่งลงมาเลย
ใช่
ให้ล้มการสอบ
ใช่
เอา แสดงว่าพระที่ถูกสอบมีเส้น
ฉันน่ะทุบโต๊ะแล้วก็ลาออกเลยพระที่ไหน
พระมีเส้น พระมีเส้น อ๋อ
นั่นพระที่ไหนแล้วสามปีต่อมาไอ้นี่ก็ต้องจบลงตรงมีคลิปออกมา
ครับมีคลิปออกแล้วในสุดก็ต้องจบ
ก็คลิปมันฟ้องไง
ครับ
ก็ผู้ผู้หญิงคนนี้มามาแบล็กเมย์มาขอเงินรีดเงินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งมันทนไม่ไหว
อืม
แล้วก็เรื่องเลยแดงแล้วสุดท้ายก็หนีไปเอง
ก็ต้องออกเองแหละ
แล้วฉันก็ยังอยากจะถามพวกนั้นที่ว่าฉันสอบผิดประเภทผิดวินัยหรือเป็นโมฆะในการสอบอยากจะถามกลับไปว่ารู้สึกยังไงบ้าง
ครับ ครับ ดังนั้นพระรถหรูหนาวแน่ๆ
ใช่ฉันก็
กำลังรวบรวมกำลังรวบรวมหลักฐานอยู่
ไม่มันก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่แปลกใจหรอกกับการที่อ้วกเดียวอันเนี่ย
อืม
อ้วกเดียวอันจะเข้าอ้างอันเนี่ย <laughs> จะประมาณนั้น ไม่แปลกใจแล้วฉันเนี่ยสมัยเป็นเจ้าคณะปกครองเนี่ย
อ่า ครับ
ถือว่าชั้นห้าชั้นสอบอธิกรณ์มาห้าหกวัด
ครับ
เป็นพระมือปราบที่ทำหน้าที่คอยปราบไอ้พวกนี้จนกระทั่งเขากลัวฉันต้องลาออก
ครับ เมื่อเมื่อได้รู้ปูมประวัติของหลวงปู่ก็ไม่ต้องแปลกใจว่าวันนี้เนี่ยทำไมจึง
อืม ทำไมฉันจึงต้องชน
ขอบ
เพราะฉันทนไม่ได้ไง
ขอบกราบนมัสการขอบพระคุณฮะหลวงปู่ครับหมดเวลาพอดีครับกราบนมัสการครับหลวงปู่ครับเอาแล้วครับ คุณผู้ชม ก็ในชั้นนี้ผมต้องถือว่าหลวงปู่พุทธอิสระก็เป็นพระที่น่ากราบอีกองค์หนึ่งนะครับ เพราะถ้าไม่มีใครลุกขึ้นมาพูดเรื่องอย่างนี้นะครับ วันหนึ่งศาสนาพุทธก็อยู่ไม่ได้ ค่ำคืนนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ